มีเตรียมตัวอะไรบ้าง เตรียมตัวมาทายอายุวันนี้ <laughs> ดูเหมือนไม่ได้เตรียมตัวเลย
ผมตั้งแต่ประสบการณ์ที่ผมได้ดูรายการนี้มาครับผมคิดว่า ไม่เตรียมดีกว่าเสียเวลา <laughs> ก็คือ
ทำไมอ่ะ
มัน
เดี๋ยวไปเอาหน้างานไงเราแบบไปเตรียมเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปเตรียมกับที่เราเตรียมหรือเปล่าเพราะว่ามันใช่
เอาไปเอาหน้างานดีกว่า เพราะว่ามันกว้างมาก
จากที่ลองดูรายการย้อนหลังเนี้ยเคยแบบทายไปด้วยแล้วมีถูกบ้างไหมคะ
ก็เมื่อกี้มีถูกนะที่พี่โปรดิวเซอร์เขาเอามาเปิดให้ดูก็ถูก
ผมดู ใช่มีถูก จริงๆก็ถูกหมด
โอ้
แต่เสียดายที่วันนั้นไม่ได้มาแข่งเองไม่งั้นก็ได้เงินสัก300,000ไปแล้ว
วันนี้300,000คิดว่าเราจะเอากลับไปสักกี่บาทดี
ผมจะเอา600,000
แสน
600,000 ก็คือพอคูณไปคูณไป
ใช่
ไม่เรามากันสองคนไง
จริงๆไม่จะไม่ได้เล่นด้วยกันนะไม่อยากเล่นด้วยกันก็เล่นคนละรอบก็ได้คนละ300,000ก็รวมเป็น600,000ไม่ใช้ตัวช่วยเนี่ยจะบวกเพิ่มเอา
แต่ขอโจทย์พิเศษแบบคนเดียวตอบเลยล้านหนึ่งเลย
ได้มารอบนี้รอบเดียวแน่เลยค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้ใครจะเป็นคนกำหนดตัวเลขหรือว่าเลือกตัวเลขที่จะตอบไปเอ่ย
ก็ต้องปรึกษาหารือกันดีกว่า
คือไม่ผมจริงๆแล้วผมมีเครื่องไอ้เนี่ย ฟังเสียงจากคอจากคนนั้นนะครับเขาเป็นหน้าม้าผมแล้วเขาเดี๋ยวเขา
เฮ้ยไปบอกเขาทำไมเราเขารู้หมด
search อายุให้ ฮัลโหล
เออ
อันนี้โกงปะเนี่ย
เตรียม Google ก่อน
เอาวันนี้มีสายสืบพี่สายสืบมาช่วยเราคิดว่าจะเชื่อฟังใครเป็นพิเศษไหมคะ
ยากแต่ผมว่าพี่เอกกี้ดูมีประสบการณ์ด้าน เจอผู้คนมาเยอะต้องมีประสบการณ์ใช่ใช่
ถ้าเกิดเป็นในยุคตัวว่ายเป็นในยุคนั้นอาจจะต้องไปทางพี่เอกกี้
ใน ใช่ครับ
อาจจะดูเป็นเคสๆไปเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะแล้วเคยแบบทายอายุแบบคนข้างนอกไหมคะปกติแล้วเคยแบบมองแล้วเอ้ยคนนี้เท่าไหร่บ้างมีคิดเล่นๆไปเล่นๆแบบ
ไม่ครับเพราะผม คิดว่ามันอาจจะเป็นการผิดอะไรสักอย่างหรือเปล่า
เออผม
อยู่ไปทายอายุเขาอะไร
เดาไม่ค่อยถูกอ่ะบางทุกวันเนี้ยคือเดาไม่ค่อยถูกเลยบางคนแบบ
วันนี้วันอะไรผมยังไม่รู้เลย ว่าแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
ว่าจะถ่ายอะไรเหรอครับ อันนี้คือมาถ่ายอะไรเหรอ
เอาผมสองคนมาทำอะไร
อันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยใช่ไหม
นั่นน่ะสิ เออ
อันนี้ถือว่าเป็นเกมโชว์ครั้งแรกแบบจริงจังของทั้งคู่เลยไหมคะ
เออจริงๆก็
ถ้าจริงจังครั้งนี้น่าจะจริงจังที่สุดแต่ครั้งก่อนหน้านี้แบบมันปึ๊บปั๊บมากเลยเนาะ
เกมเล่น
มันเร็วมันเร็วมาก
มันเร็วเพราะเราแพ้เร็วมาก
<laughs>
ๆแต่นี้คิดว่าเราจะมีเงินเหลือเป็นข้อ end game ไหมคะ
มันต้องเหลือดิผิดหมด
หัก หักหมดมันก็ยังเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอ
ผิดหมดก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ไม่ค่ะคือถ้าสมมติว่ามันจะมีลด5,000
ไม่เหลือ
7,000แล้วคือถ้าสมมติว่าทายผิดเยอะก็คือลดหมดไม่สามารถเข้าไปได้เลย
จริงเหรอหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ มีโอกาสยังแต่ยังไม่มีใครทำนะ คิดว่าตัวเองจะเป็นคู่แรกปะ
คู่เรามันคงไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกคือ
มันไม่ขนาดนั้นหรอก มันจะได้อะไรกลับไปบ้างแหละ
แต่หน้าตาดูกังวล
เออกังวลแหละเป็นคู่แรกเลยเหรอถ้าเกิดผิดหมด
ใช่ค่ะยังไม่มีใครไม่เคยไม่เหลือ อาจจะเหลือน้อยแต่ว่ายังไม่เคย
ไฮไลท์
อยากมีปมในชีวิตไหมนะอยากมีปมในชีวิตไหมนะ
เออ
อยากไหม
ประวัติศาสตร์เนาะชอบประวัติศาสตร์ในรายการ
เล่ นผิดไปเลย ตอบแบบ175 ปีอะไรเงี้ยไปอยากให้ผิด
อะไรวะ ตอบธรรมดามันก็เสี่ยงที่จะไม่ถูกอยู่แล้ว
ก็ได้แชมป์มันยากอยู่แล้วเราก็เอาแบบเวที่มันแบบไม่ได้อะไรเลย
ตลก
ให้แฟนๆจดจำอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวอยากให้ฝากแฟนๆเหล่าหมูยอหน่อยว่าแบบฝากให้กำลังใจเราหน่อยว่าอะไรยังไงติดตามหน่อยวันนี้
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแต่ว่าไม่ได้กำลังใจอะไรหรอกเพราะมันเป็นเทปใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็ฝากส่งกำลังใจมาให้เราในอดีตด้วยนะครับตอนนี้มันคืออดีตแต่ว่าพอเทปออนไปมันจะเป็นแบบปัจจุบัน แล้วคุณก็ต้องแบบส่งกำลังใจย้อนกลับมาให้เราในอดีตตอนนี้
ได้
เก็ตป่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เปิดเกะเอาแล้วก็นั่งเข้าไปในเกะ
ได้ย้อนเวลาคุณต้องนั่ง time machine มาเพื่อมาให้กำลังใจผมในอดีต
กลับมา
นั่นแหละ
โอ้นั่นไงมาแล้วเนี่ย
หุ้ยกำลังใจมาแล้วแสดงว่ามาจากอนาคตแน่ๆเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับโหพวกเราได้รับกำลังใจเยอะมาก
มาแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับแล้วขอบคุณ ยินดีมากๆเลยครับวันนี้ต้องชนะแน่นอน
อ่ะฝาก
ก็ฝากติดตาม Guess My Age
นะครับผมรู้หน้าไม่รู้วัยด้วยนะครับ
ครับผม หุ้ยกำลังใจมาเพียบเลยจากอนาคต เต็มตอนนี้เต็มเปี่ยมมาก
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี